บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ไงทางเข้า ข้างนอกก็มีของขายเด้ คือคักแล้วข้างนอกนี่มึงแน่พุ่น มองขายตั๋ว ที่ขายตั๋วด้านหน้านะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ของอยากของกินบือได้พี่น้อง เบิ่งมาติดถนนหลักเนาะ พี่น้องไกลไปไกลมากก็สิเห็นมันก็สิดึงดูดนะคะ สิพามาเบิ่งหน้าโรงเรียน เบิ่งเนี่ยพ่อค้าแม่ขายอะไรคะคุณ บรรยากาศดีมากนะคะ เส้นนี้เส้นอำเภอเลิงไปดอนตาลมุกดาหารนะคะพี่น้องนี่ อีกหนึ่งเส้นทางนะคะ มึงในพี่น้องขายของ น่ากินน่าอยากกับอึดนะคะ หลายหลายหลาย ไปพาหมูเจ้ายางอ่อมกัน รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณนะคะ เบิ่งแน่มากสิเป็นผุนเอเวทีผุนเอผุน เห็นบ่พี่น้อง รอแล้วจ้าฝากซื้อตั๋วด้วยนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยรอบ สองสองเก้านะคะ วันนี้มีพี่เด่นชัยด้วยนะคะ มีป้าย ป้ายของเรานะจ๊ะ โรงเรียนบ้านคึมชาดตาดบกศรีสมพรนะคะ นี่ ตำบลสามแยกเลิงนกทานะคะ ที่ถนนเลยพี่น้องหาสถานที่หาไม่ยากนะคะพี่น้อง สถานที่หาไม่ยากนะคะ ออกจากเลิงนกทาประมาณ ไม่เกินกิโลนึงอ่ะ อากาศดี รอในกลุ่มแล้วค่ะ อ่ามินิบัสนักร้องมาถึงแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเขาจะพามาจอดยางลัดยางอ่อมนี่นี่ สวัสดีคุณเตอร์ด้วยนะ คุณเตอร์เอารถมาเหรอคุณเตอร์อะ ล่อมวนแหละจ้าขอบคุณค่ะ โอ้ยพากันขี่มอไซค์บัดนี้ เอ็มกับแพรรี่ บ้านแพรรี่เพิ่งก็อยู่นี่พี่น้อง บัตรสีสมพร สุบังรถเด้อคุณนะ มึงขี่สวัสดิ์เสวยอยู่หัน ฮะ มันเป็นคนสั่งอันเนี้ยเตี้ย หลังเวทีนะ เบยน้องเอิญมาแล้ว วันนี้น้องเอิญเอามอไซค์มานะ ป้าป๋าป้าป๋าเอ้ยมันเป็นไปล้างรถมาว่ะ ป้าดย่างออกกำลังกาย ย่างแต่คุณฮอดพี่